สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ Grounded เกรดดาวนะครับผมนะฮะโอ้สถานที่นะฮะเรียกว่าเป็นการโดดบัญชี นะฮะโดดลงสระ วู้ จำ โอ้ลงอย่างลึก เออโดดน้ำเล่นทำไมเนี่ยเสียเวลาโอเคครับก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับหลังจากที่เราไปเจอแลบ เจอแลบลับมานะครับ นี้เดี๋ยวผมจะพาไป ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างในนั้นนะฮะ อ่ะผมก็เตรียมของมาเรียบร้อยนะฮะผมทำสมูทตี้มาด้วยนะรอบที่แล้วเราเอาหน้ากากมาเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาของซ่อมมามันพังไปก่อนก็เลยอดเลยต้องกลับมาบ้านโธ่นะครับรอบนี้ผมก็เลยนะเตรียมหน้ากากใหม่เอี่ยมหนึ่งอันแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปลองใช้ด้วยสมูทตี้กันแก๊สของเรานะผมจะยังไม่ใส่หน้ากากเข้าไปผมจะกินน้ำสมูทตี้เข้าไปก่อน ชึกโอ้ไม่โดน ไม่โดนก็ไปวิ อืมแถวนี้เนี่ยผมไม่รู้มันเตือนอะไรนะ มันใต้ดินหรือมัน มันเป็นรูป อาร์ เอส อะ น่าจะเป็น อ่าวิทยาศาสตร์นะครับอาจจะมีวิทยาศาสตร์อยู่แถวนี้อาจจะเป็นบนบ้านนู้นก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องเฮ้ย ไอ้วูฟ โอ้ my god ยังไม่ทันออกจากบ้านเลยครับเจอวูฟสไปเดอร์ โอ้ถามจริง เดินเพ่นพ่านรูนี้ก็ มีอะไรหรือเปล่า รูนู้นมันมีวูฟอะทุกคนไปไม่ได้ดูซอกนี้ดิ ซอกนี้มี มีตัวอะไรน่ากลัวหรือเปล่า โอ้อันนี้แมงมุมธรรมดา กี่ตัว เดี๋ยวจูได้ครับหนึ่งโอ้โหเยอะว่ะ สองตัว เดี๋ยวได้แล้วมีทางไหนผมไปได้บ้างครับ สงสัยต้องออก ทางเดิมที่เราเคยออกนะครับเดี๋ยวนี้วูฟมันมาเพ่นพ่านแถวนี้เยอะมากเลยครับ คือแบบเดินอยู่ทั่วไปเลยอ่ะโอ้โหมันไม่เก็บตัวแล้ว เก็บเนื้อเก็บตัวตายเถอะ ไปทางอื่นก็ได้ โอ้ทางที่ดีคือทางที่ไม่เจอวูฟแบบแผ่นนี้มันเหนื่อยเร็วเหนื่อยง่ายเหนื่อยไวจริง เออเปลี่ยน status ก่อนเราใส่อะไรเนี่ย sharpshooter ไม่เอาไม่ใส่ เราจะไม่ยิงธนูเราจะเออนี่ข้าวฟันไอ้มีดยุงที่ผมใส่เนี่ยมันเป็นดาบมันเป็นอะไรวะ เออ อันนี้ อ๋อนี่ทำให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นไม่เอาอ่าใส่ไปอันนี้แล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวเราจะต้องไปบู๊ ข้างในผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็น มันมีบอกป่าวะเออไม่รู้มันเป็นดาบหรือว่าเป็นไม่รู้ว่ามันถือว่าเป็นอาวุธมีดหรือเปล่านะเป็นมีดจะได้ใส่ dagger โจมตีด้วยมีดแรงขึ้นอะไรอย่างนี้ อ่ะไปกินน้ำหนึ่งหยด ของฟรี มีทุกวันมีครับแล้วก็มุ่งหน้าไปอุ้ย เจอแมงมุมหรือไม่ ทีนี้มันน่าจะมีวิทยาศาสตร์อยู่สัญลักษณ์ อาร์ เอส น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอาจจะอยู่บนกล่องก็ได้นะครับ ไม่รู้เราขึ้น ยังไม่ได้ขึ้นไปเราหาทางขึ้นไปไม่ได้ เรื่องอื่นก่อนละกันตรงนี้มีนาฬิกาแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเออแต่ว่ามีนาฬิกาอยู่แถวนี้นะครับแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันลองเดินหาดูก่อนเผื่อเจอ เนี่ยอยู่ใต้ดินแน่เลยผมว่านะใครเจอนาฬิกาแถวนี้บ้างหรือไม่ผมว่าอยู่ใต้ดินว่ะใต้กงใต้กล่องอะไรอย่างงี้ มีเปล่า ไม่มีหรอ มีแต่น้ำมีทั้งวิทยาศาสตร์และนาฬิกาผมว่าอยู่ในกล่องนี่แหละ นะ อยู่บนกล่องแน่เลยแต่อาจจะต้องหาทางปีนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปไงวะขึ้นมาได้เออเดี๋ยวค่อยๆมาสร้างที่ดงที่กระโดดบันดงบันไดมาดูแล้วกันครับอุ้ยแมงมุมดูแลบก่อนไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปเฮ้ย โอ้ my god นี่เราเจอ item rare งั้นหรือ เจอขนนกเฉยเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวนะตรงนี้ โอ้มันร่วงตรงนี้ด้วยนะครับผมดูไว้นี่ตรงไอซ์แคป ตรงซอกนี้นะครับที่มีแอ่งน้ำขัง เสร็จเราสิครับอย่างนี้เฮ้ยผมทำ crossbow ได้แล้วว่ะเฮ้ยมันไม่เปลี่ยนอาวุธให้ผมอะ โอ้ต้องกดเปลี่ยนภาษาก่อนอีก เฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าแมงมุมมา เฮ้ยอย่าล่วงลงไป ยันเนี่ย วีได้เยอะอยู่ สี่แล้วมีล่วงลงมาอีก ได้หกเลยปะเนี่ยโอ้โห อิ่มน้ำแล้วครับทีนี้ เอาอะได้มาหกอัน ชอบเลยให้มีแลบอยู่ตรงนี้พอดีครับใกล้ๆใกล้ๆแลบบ้านพักหลังแรกของเรา อ่ะ ขอธนูใหม่นะมานี่ อุ้ยไม่มีโอ้โหต้องไปทำบ้านหนูดีครับ ของไม่ครบ ตายเถอะ หกด้วยแล้วกันไม่เป็นไรนะครับช่องเดียว ไม่เปลืองหรอกหลงเก่งจริงๆเลย เฮ้ยโอ้โหว่าแล้วว่าต้องล่วงลงมา ไม่หลาบจำ เดินตรงนี้ที่ไรก็ล่วงตรงนี้ทุกที อ่าเจอดงหญ้าแห้งแล้วครับอ่า นี่ไงหมอกพิษผมลองเดินเข้าไปให้ดูแบบแบบไม่มีอะไรป้องกัน เรากำลังจะเพื่อเลื่อนรถ ไปดีกว่า เดี๋ยวลองกินเดี๋ยวดูซิโอ้ มันไม่มีบอกแล้วว่า มันบัฟมันอยู่นานไม่นานนะโอ้ไม่รู้เลยว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ไหนวะแลบหาแลบไม่เจอนี่ไงไอ้เมือกเมือกเฮ้ยเจอแล้วครับนี่ อ่ะแลบใหม่งั้นเหรออ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยนี่มันในตัวกลายพันธุ์นี่มามีการจับมาทดลองด้วยว่ะเฮ้ยมันมืดจังเลยครับเออค่อยสว่างหน่อยอันนี้ เฮ้ยเลือดลด เดี๋ยวกันนะ โอ้โหใส่หน้ากากก่อนครับแป๊บหนึ่งโอ้โห โคตรไวไม่อยู่ไม่นานนะเนี่ย ขวดหนึ่งอยู่แป๊บเดียวเองครับใต้เถอะไอ้ วิทยาศาสตร์ความรู้งั้นเหรออย่างใหญ่ อยู่ข้างนอกว่ะอุ้ยออกมาดิครับมาดิครับมา อุ้ยอย่างเยอะเลยว่ะ สองตัวเลยล่ะมาดิ เออ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับความรู้สองร้อยทหารโคตรเยอะเลยครับแบบนี้อุ้ย อุ้ย มีอะไรเนี่ยบอลสายฟ้าท่าใหม่เหรอ โอ้ยตัวนี้มันถือปืนทุกคนอุ้ย ตายเถอะเอาว่ะทหารรุ่นใหม่ถือปืนนะครับตัวนี้ยิงสายฟ้าด้วยโคตรเท่มีแค่นี้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับไม่เห็นมีแฟ้มไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้โห เมือกเมือกอะไรขึ้นเต็มไปหมดแล้วมันต้องมีทางออกไปข้างนอกแลบสิ นี่ไง โอ้โหสัตว์กลายพันธุ์เต็มเลยครับโอ้ดูดิอย่างเยอะนี่มัน grounded หรือผีชีวะเราจะระเบิดเออมาดิมาดิเออมันจะระเบิด อุ้ยโอ้ตัวนี้ easy easy โอ้โห นี่เนี่ยเดินมาไกลแล้วนะเนี่ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะหน้ากากพังอ่ะโอ้ใช้อะไรอ่ะโอ้โหใช้แมงวัน ใช้แมงวันในการ repair โอ้โหลงน้ำอีกอ่ะโอ้พังอย่างไวเลยครับหน้ากากเจอแล้ววิทยาศาสตร์และไอ้น้ำยาสมูทตี้ก็อยู่ไม่นานด้วยนะครับ เออหน้าไม่จุ่มสักทีโธ่มีอะไรไหมไม่มีแล้วละเราต้องรีบออกต้องรีบออกไปเออ ยังตรงนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยครับนี่ไง ว่ายข้ามมามีห้องอยู่อีก ผมจะสำรวจทันไหมเนี่ยเจอชิปเลยครับ เออเบรกชิป เอาว่ะ มีอะไรอีกไหม โอเคมีวิทยาศาสตร์ตรงนี้แค่นี้ ผมต้องรีบออกไปข้างนอก ผมต้องรีบกลับบ้านแล้วทุกคนอยู่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ผมว่าใต้น้ำมันต้องมีอะไรนายกงนายกาไปรีบออกไปดีกว่ารีบกลับออกไป อ้าวชิบหายละงงมาขึ้นทางไหนวะเนี่ยอ๋อทางนี้ทางนี้ต้องรีบออกจาก สถานีนี้ผมรีบกลับบ้านอ่ะเหลือน้ำยาอีกขวดเดียวโหลูกนี้ทำสมูทตี้มาเยอะกว่านี้หน่อยก็ดีนะครับ โธ่ ไม่งั้นก็ต้องไปหาตีแมงวันนะครับเผื่อไว้ จะได้มาซ่อมหน้ากากเรากำลังเฮือเลือดลดเรากำลังจะตายเหลืออีกขวดหนึ่งครับพออยู่นะ เพิ่มเลือดมาด้วยนะครับหน่อยหนึ่ง เออ นะซ่อมนี้ก่อนการซ่อมที่โคตรเท่เอาเนื้อคนอื่นมาซ่อมโล่ เนื้อไอ้ตัวนี้มันแข็งขนาดนี้เลยแหละถึงได้มาซ่อมโล่ได้เนี่ยเออใช้หินซ่อมใช้อะไรซ่อมก็ยังเข้าใจได้นะครับเออรอดแล้วทุกคนอ่า เราก็สำรวจแลบใหม่ไปที่เรียบร้อย นะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะตะกี้เข้าไปเหมือนจะหมดแล้วครับในน้ำก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเรืองแสงเลย ไว้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันเก็บรายละเอียดตอนนี้ ขออุ๊ยมดมันติดซอกหิน ต้องฆ่ามัน เฮ้ย โอ้โหมันออกมาได้นี่หว่าโถ่เอ้ยนึกว่าติดบั๊กงั้นไม่ช่วยแล้วไปดีกว่าแล้วผมกลับไปทำธนูด้วยครับมา แล้วก็ไปทำ crossbow มา มันไล่ยิงแมงมุมโอ้แมงมุมธรรมดา ไม่เท่าไรหรอกครับพี่ โอ้มีหลายตัวจังเลย กี่ตัวเนี่ย เปลี่ยนทางก็ได้วะเก็บเจอที่บ้านแล้วกันเถอะครับ บ้านของเรา ปึ๊บ อ่ากระโดดมาทางนี้ ปึ๊บ เรากำลังจะขึ้นมาบนกล่อง เฮ้ยถึงปะเนี่ย ไม่ถึง โอ้โห เจ็บอีกต่างหากอุ้ยนั่นไง ผมเจอแล้ววิทยาศาสตร์ โอ้อยู่ตรงปลายหลอดงั้นหรือถามจริงใครไปเก็บได้วะผมต้องไปทางไหนเนี่ยถึงจะเก็บได้เนี่ยเฮ้ย นี่ไงวิทยาศาสตร์อยู่บนยอดนี้ครับนี่ไง ขอสักหยดด้วยยา
No water filtration tablets needed.
อืมยอดนี้ดูใกล้สุดเลยนะ แต่ว่าโดดไปมันจะติดอันนี้ดิครับ เฮ้ยเราฟันทิ้งก่อนได้ไหม เออฟันทิ้งไปมันเกะกะ นี่ไงไม่ได้ว่ะโดดไปเกาะไม่ได้ครับ อืมยอดนู้น เฮ้ยชุบโอ้ทำไมไม่โดดโอ้โห my god ไปดีกว่าเดี๋ยวทำเครื่องกระโดด แล้วก็ทำบันไดมาพาดครับมันเริ่มมืดแล้ว โอเคถึงบ้านอย่างปลอดภัยได้เวลาครับ ได้เวลาทดลองธนูใหม่ของเราต้องการโต๊ะนะครับอ๋อทำข้างนอกไปได้ ต้องทำที่โต๊ะอย่างนี้ขอหนึ่งอันเรียบร้อยเดี๋ยวขนนกสี่อันนะครับ เวลา repair น่าใช้ขนนกแน่เลยวะดูทรงแล้วได้ไปแล้วครับ crossbow เจ็ดดอกเดี๋ยวนี้เอาเก็บไปก่อนนะครับเขาบอกว่ามันใช้ลูกธนูเดียวกันได้นะครับ repair นอนในเช้าก่อนแล้วกัน
Tiny Pete's ready for some tiny rest.
อ่า สว่างแล้ว กินข้าวกินปลา กินน้ำสองอึก อ้าว โธ่ น้ำยังไม่ไหล มา พร้อมจะทำการทดสอบขอยิงตัวธรรมดาก่อนนะครับยิงบู๊ไม่น่าจะไหว นะไม่มียาปั๊มโอ้โหแค่วิ่งก็หมดแรงแล้วไม่มีแรงยิงแล้วทุกคน เฮ้ยนั่นไง โอ้ยหนึ่งดอกหลอดครึ่งว่ะทุกคน นี่แน่ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่แรงเท่าไหร่ อู้หูยังแรงเหมือนกันนะยิงอย่างช้า ยิง ยิงอย่างช้า นี่นี่ผมใช้ลูกธนูขั้นสองแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปใช้ขั้นแรกสิ เอาหมดพอดีนี่แน่เก็บคืนก่อนเก็บคืนกันมันหายาก นี่ เฮ้ย อุ้ยโอ้โห มาได้ไงครับเนี่ย มาได้ไงครับเนี่ย เฮ้ย โดนอีกหนึ่งดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอการแป๊บ โอ้โหอันนี้ไม่ได้ด้วยต้องใช้นี้ทุบ มา อ่าตีมา เออมันก็แรงอยู่ระดับหนึ่งครับแต่มันช้า เฮ้ยไม่ได้แลก อ่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหลบแบบระยะประชิด หลบแบบโอ้โหผมละเซ็งไก่ stamina patch นี้จริงๆมันหมดอย่างไวเออ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าแรงไหมมันก็ ก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า คือมันยิงทีเดียวอะ ใช่ปะมันยิงแล้วก็ต้องใส่ลูกยิงก็ต้องใส่ลูก มันช้าครับ อารมณ์เหมือนลูกซองอะเออถ้าลูกซองแต่ว่ามันต้องแรงกว่านี้ดิคือถ้าจะยิงช้าขนาดเนี้ยถูกปะ ยิงตุ้มเดียวแต่ปุ๊บก็เปลี่ยนไปถืออย่างอื่นนะครับเปลี่ยนไปถืออย่างอื่นเหมือนเป็นเอาแบบเอาไว้เปิดเอาไว้ยิงเปิด นะครับเพราะว่าอืมถ้าถือยิงสู้เลยเนี่ยไม่มีที่หลบดีๆนี่คือบอกเลยว่า เดี้ยง นี่ก็แมงมุมธรรมดานะก็ยิงประมาณ เจ็ดดอกครับยิง ยิงเจ็ดลูกอะ่ะเกือบตายนะครับเจ็ดลูกนี่ยังไม่ตายนะเพราะว่าผมมีผมมีธนูขนนกอยู่เจ็ดลูกนะครับเนี่ยตอนแรกผมมีเจ็ดลูกเจ็ดลูกนะครับยิงไปเหลือหกลูกแล้วเออแล้วก็ผมยิงจนลูกธนูหมดแล้วนะครับมันก็ยังไม่ตายนะเหลืออีกทีหนึ่งถึงจะตายนะครับก็ประมาณ เจ็ดลูกโอ้ ไม่แรงเท่าไหร่ เฮ้ยยังไงจะบอมบาเดีย เหมาะกับการทดลองมันอย่างมาก เออไอตัวเนี้ยยิงไปจุกไปน่าจะได้อยู่นะเพราะว่า มันไม่วิ่งไล่เราแบบ ฮาริโหดเท่าไหร่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวบอกไม่วิ่งไล่ปุ๊บอืมเฮ้ย มาได้ไงเนี่ย ตะกี้ยังไม่มาเลย เดี๋ยวหาทำเลยิงดีๆกันครับ เฮ้ยมันอยู่สองตัวด้วยว่ะ สองตัวก็จัดดีครับ ดูดิ โอ้โหยิงอย่างช้าดู แต่ไม่แรงเท่าไหร่เลยครับผมว่าธนูธรรมดามายิงแบบรัวๆชึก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 แรงกว่าอีกครับ โอ้ my god ดูดิ ถ้าเป็นธนูธรรมดาผมว่าพังไปแล้วจริง ผมว่าตายไปแล้วครับเนี่ย เรายิงฟรีสปอร์ตยิงรัวๆอย่างเงี้ย โอ้หนีอีก หนีผมไปได้ไงวะ เดี๋ยวอีกทีเดียวเท่านั้น มาเฮ้ย โอ้โหยิงจ่อๆมาดิครับตายไปหนึ่ง นี่ไง นะ ถ้าในจังหวะที่เราต้องวิ่งเนี่ยถึงจะใช้ดีอยู่ประมาณหนึ่ง เพื่อยิงแล้วก็วิ่ง เพราะว่ามันใส่กระสุนช้า มาเด้ เอางงเลย อยู่บนต้นไม้แค่นี้ก็ตีไม่ได้อย่างนั้นหรือ ผมเก็บตัวนี้ก่อนเหี้ย กระเป๋าเต็มอีกต่างหาก กระเป๋าเต็มอีกต่างหาก แป๊บหนึ่งใจเย็น เอาไปยิงศพเฉย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พักเสื้อก่อนรถข้าวิ่งผ่าน อืมปลาตะเพียน ปลาตะเพียนผมไม่กินปลาไม่ต้องมาขายผมผมไม่กินปลา มาดิครับ วิ่งก่อนวิ่งจุกวิ่งจุก มาดิครับ ยิงหน้าแหกไปหนึ่งดอก ยัง ถ้าเป็นแมงมุมทำนี้ไม่ได้นะครับบอกเลยครับ แมงมุมมันไวครับ เอาไปอีกหนึ่งดอก นี่นะหัวแตกเรียบร้อย ยิงเป็นสิบลูกอะกว่าจะตายอะอย่างเซ็งเลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันใช้อะไรซ่อมนะครับแป๊บหนึ่งดูซิแต่มันมีสตันด้วยนะโอ้โหใช้ขนนกซ่อม ผมไม่ใช้แล้วบอกตรง ใช้ขนนกในการซ่อมอย่างนั้นหรือ ผมกลับไปใช้ธนูธรรมดาดีกว่าเออแต่ว่าถ้าเกิดวิ่งไปยิงไปก็โอเคอยู่ไงนะ เอาไว้ใส่ชุดสไปเดอร์ แล้วผมไม่ได้ลองใส่หมวกอันนี้ว่ะลืม ลองใส่หมวกนี้นี่หมวกแห่งนักธนูหมวกแห่งการยิงไปเอาไปลองกับเจ้าวูฟ เฮ้ยไม่ใช่เจ้าวูฟสิ ลูกพี่วูฟอย่าไปยุ่งกับมันครับ เดี๋ยวไปลองธนูทำไอ้ตัวธรรมดา เมื่อกี้เห็นมันอยู่แถวนี้ นี้ไม่หมดอีกอะ โอ้โห ได้มาหกอันเลย เหมือนเขาปรับมาให้ของจากการฆ่า monster เนี่ย drop เยอะขึ้นนะครับ ดูดิธนูมันคือไอ้แมงมุมนี่คือวิ่งโคตรไวเลยครับ คือจุกไม่ได้นะกับแมงมุมอะถ้าจุกต้องมีแบบเนี่ยอะไรบังอะ มีหินมีหินก็บังไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันตีทะลุหมด เนี่ยถ้าเป็นบอมบาเดียมันตีไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่นะนี่อ่ะแต่แมงมุมแมงมุมบอกไม่ใช่ปัญหาของข้า มาดิ หุ้ย จะใส่หมวกนี้ยิงโคตรแรงเลยผมว่าผมยิงไป สามสี่ทีอย่างเงี้ย ไหมสี่ห้าดอกเองเนี่ยดูดิ ยิงประมาณห้าดอกเองครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นธนูนี้เซลูกธนูสุดแลยิงตัวอะไรดียิงยุงดูไหมเออน่าสนใจเนี่ยเตะไป เตะลูกบอลเลย มีตัวอะไรให้เรายิงบ้าง ยุงนี่ไง นี่หนึ่งดอกโอ้ยอย่างแรง โอ้ยอย่างแรงสองดอก เอื้อสามดอกจะตายแล้ว เอื้อสี่ดอกเท่านั้น เฮ้ยผมยิงไปสี่ทีทำไมมันมีห้าดอกวะโอ้ผมยิงไปสี่ทีไม่เหรอ ที่ผมนับผิดวะ เออใส่นับผิดยิงไปห้าดอกครับ ห้าดอกเท่านั้นก็ตาย ฮ่า สอยมันลงมาเฮ้ย ยิงไปไหนอะ โคตรแม่นเลยคนอะไรวะ นี่ <laughs> แล้วกระเด็นไปไหนไม่รู้อย่างเปลือง โอ้โห อย่างเซ็งเลยครับแล้วลูกธนูขนนกผมคือแบบ หายไปสามลูกแล้ว <laughs> แล้วหาอย่างยากโอ้โห แล้วที่สำคัญคือมันทำขนนกอันนึงทำได้แค่สองดอกเองนะคือแบบน้อยเกินถ้าทำได้สักห้าดอกนี่ก็ เออค่อยน่าใช้หน่อยใช่ไหมเพราะเราเจอขนนกทีนึงมันได้ประมาณสี่ห้าขนน่ะ ถ้าคราฟมาได้สักห้าดอกก็ยังยังพอน่าเอามาใช้เออเดี๋ยวผมใช้ธนูธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้ธนูขนนกเอาไว้ทีหลัง นะเดี๋ยวรอได้ขนนกมาเยอะๆก่อนนะครับค่อยเอามาใช้ โอ้ตอนนี้ไม่น่าจะเพียงพอลองไปดูไอ้ สระน้ำนะครับที่เราเคยเจอขนนกก่อน อาจจะมีดอกเพิ่มเฮ้ย ลาว่าอย่างนั้นหรือนี่มันศัตรูคู่อริเก่าเราตั้งแต่ part หนึ่งนี่นะ ไหนลองเลยสินี่แน่หน้าแหกไปหนึ่ง อุ้ยสองดอกสามดอกเท่านั้น นี่ยิงแบบจ่อหน้า โคตรดุโอ้ทำไมธนูมัน drop ออกมาช้าจังเลยเอออยู่รีบเด้งออกมาสิกลายเป็น The Hunter Crossbow Man ผมจะไล่ยิง มันทุกสิ่งที่เรามี ถ้ายิงในน้ำได้นี่บอกเลยว่า แหกทุกกฎฟิสิกส์ดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวผมลองดำลงไปหาไอ้ตัวแมงกะพรุนหน่อยดิ มีวะแถวนี้ มันใช้ทำสมูทตี้ด้วยนะครับ ดูซิ นี่ไงหนึ่งตัว เฮ้ย ใช้นี้ไม่ได้ครับ ต้องใช้นี้ใช้นี้ลืมลืมลืม ลืมพี่ลืมขอโทษ มาดิ หายใจแป๊บนึง มา นี่เฮ้ยโอ้โหสามตัวเลยเหรอ มันเยอะจังเลย ตามพวกมาหรือเปล่าเนี่ย เยอะแล้วไงเรา เยอะพี่ก็สู้นี่นะ เอาไปหนึ่งทีอีกทีหนึ่ง นี่นะตายไปหนึ่ง เอื้อเอื้อ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเด้งเตือนนาฬิกาแป๊บนึงครับมันเด้งเตือนนาฬิกา บอกว่ามีนาฬิกาแถวนี้มาเนี่ยไม่เห็นมีเลยนาฬิกา นาฬิกาอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยโอ้สิบวิ หนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ยังไม่ยุ่งกับข้าได้ไหมข้าไม่อยากยุ่งกับเองแล้วข้าจะหานาฬิกาเฮ้ยไม่มีเลยวะ ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงโอ้โห เจอแล้วสุดยอด โอ้ตรงโขดหินตรงก้อนหินใหญ่ๆนี้นะครับ เอามาดูสิ ตรงแมปตรงนี้นะครับ มีนาฬิกาอยู่โอ้ นาฬิกาอะไรไม่รู้ ได้มาหนึ่งอัน อ่าเฮ้ยนี่ไงสาร เออผมยังหาทางขึ้นไปบนนี้ไม่ได้เลยครับผมไม่รู้ว่าทางขึ้นมันอยู่ตรงไหน นะ ผมเคยไปดูคลิปของฝรั่ง เขาขึ้นไปแต่เหมือนว่าไม่รู้ว่ามันปรับหรือเปล่านะครับอาจจะเมื่อก่อนอาจจะมีทางขึ้น แล้วก็ปรับมาผมว่าน่าจะต้องแบบสร้างอะไรขึ้นไปนะ สร้างบันไดไหม ทางวนปุ๊บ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 เออแต่ข้างบนเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนอ่ะอย่างน้อยต้องมีนาฬิกานะครับ ที่ผมคิดไว้ จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างบนนี้อย่างแน่นอนเออเนี่ยผมลองหาทาง จากทางอื่นนะครับไอ้กิ่งมงกิ่งไม้เนี่ยมันทะลุมาไม่ได้ครับนะหมดปัญญาอุ้ย บ้านเรานี่เองตกใจหมดเลย แล้วไม่มีขนนงขนนกร่วงเลยเหรอโอ้ไม่มีขนนกให้เราเลยครับรอบนี้เอ่อเราได้ไปสำรวจแลบใหม่นะครับ ก็สำรวจหมดแล้วแล้วก็ได้ลองธนูใหม่ด้วย ไม่แรงเท่าไหร่เลย นะครับก็ ใช้ดีประมาณหนึ่ง แต่ยังไม่ประทับใจ สำหรับ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับบอสแมงมุม อี พี หน้าแน่นอน สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ